พังขี้ตกสู่พื้นกืนน้ำตาถลาตำเป็นน้ำเว้น เป็นน้ำเว้นจองมานำแล้วละโนหานี่ คนจังเฮ็ดนอแบบนี้เมืองคนนี่เป็นจังใด คือมาใจนอสัวหลายใจสัวมัวนำกินน้ำตาลิ้นยามมองเห็นไอ้คำผู้งามโก ปาดที่โทษใจคนนี้บ่มีดีแม่แต่น้อย น้ำหน้าตางามหยาดย้อยหน้าตางามหยาดย้อยใจเจ้ากะสร้างดำ เจ็บหลายเด้ สอนธนูนอตำตองตำขอปองนอหัวใจ เลือดเท่าไหลลิ้นน้องกองใส่ดินลิ้นย่อย ไอ้นางเอ๋ย บ่มาไกลพร้อมสนมนางในบ่มาไกลให้ใจซื่นพังขี้เอ๋ยตกลงมาน้อสู่พื้นคงบ่ฟื้น แม่นแน่นอนคงบ่ฟื้น แม่นแน่นอนโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยลำน้ำ